มาจางกับพริกแบบสะใจ กัดก่อนเลยครับผม หมูอย่างเลย อันเรื่องผมเครื่องดื่มมาน้ำเลยกิน
ฝากติดตามชีวิตบ้านเกิด ฝากในใจเป็น First Star Luk Esan บ้านนา บ้านอยู่กาฬสินธุ์
สวัสดีครับ วันนี้มาเดินป่าครับผม มีห่อข้าวมากินแบบตอนอยู่ในป่าครับผมโอ้โหป่าหกมากเลย ไปข้างหลังครับผม แต่มี นี่ ห่อข้าวมากิน ห่อข้าวแบบใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเป็นอิหยังครับ สะใจเลย บางคนอาจสิรู้แล้วว่าเป็นหยัง ป่ากับเป็นป่าอยู่ไสครับผม ป่าแบบอยู่หน้าสวนครับ บรรยากาศ เดี๋ยวสิกินข้าวป่ากันแบบว่าคือจั่งเราห่อข้าวไปทำงานแล้วก็ นั่งกินอยู่นำป่าไปจั่งซี้บรรยากาศชิลๆ นี่ครับมันจะมีต้นไม้ใหญ่ โอ้ เสียบรรยากาศแต่ติดถนนมีเสียงรถยนต์จักหน่อย ธรรมดาหากินนำซี้ก็ได้ครับแต่เมื่อกี้ผมย่างมานกมัน บินออกครับผม ขอวางก่อน ครับนกบินออกจากนี่ตุ๊บๆๆไปเลยครับผม โอ้มันมีรังอยู่นี่เอง มีไข่ด้วยครับผม นี่ครับ เราสิบ่ทำลายมันครับผมแต่ว่าย้านแต่งูมากินล่ะครับผม รังมันบ่ อ้อมแบบ เบิดเลยตัวนี้ คือแบบมันหุ้มบ่หุ้มไข่ครับผม อยากให้รับลมเลย บ่รู้ว่าเป็นนกหยังครับ ใครเห็นก็อย่ามาจับมาเฮ็ดมันเด้อครับนี่ อนุรักษ์ไว้ ขอรังนกครับผม ไข่นก แล้วก็เดี๋ยวสิเฮ็ดอบฟางสักมื้อครับผมพ่อมาตีเขาแล้ว เฮ็ดเฟียงประมาณนี้แหละครับผมเขาครึ่งกระสอบประมาณ พอได้ มัดเขาไหม คีบเทละหาวนะครับตีน สวัสดีครับผม มาครับ บะจ่างครับผม บะจ่างเป็นอาหารจีนครับผม พระเจ้านิยมเอาไปไหว้เทพเจ้ามังกร กินเป็นน้ำคุยเป็นน้ำนะครับคุยประวัติเป็นน้ำถือบ่ถือก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ต้องขอบคุณพี่เล็กนะครับผม มีเพื่อนเพิ่นเป็นคนทำบะจ่างเพิ่นก็เลย สั่งอยู่เมืองไทยให้เพื่อนเพิ่นส่งมาให้ซิม อยากลองแล้วครับผมอันนี้3อันนี้ผมเอาไปเวฟร้อนๆมาเด้ครับนี่ อยากให้ดีเพื่อนว่าไปย่างไฟอ่อนๆร้อนคือกันครับผม สบายดีครับขออนุญาตมีดตัดเลย นี่ โอ้โฮ ร้อนๆเลย ห่อใบไผ่นะครับนี่ แต่ก่อนประวัติอีหลีนี่เขาเจ้าสิไปโปรยใบไผ่ฮองแล้วโปรยลงน้ำ บ่ให้ สัตว์น้ำมาแย่งกินศพของอั่น คนรักของพระมหากษัตริย์ของจีนจักคนนี่แหละครับผม อ๋อแน่นมากเลยอันหนึ่ง ใหญ่มากใบไผ่ก็ใบไผ่แบบใหญ่เลยพันธุ์ใดล่ะนี่ ขอแกะก่อนเป็นข้าวเหนียวครับผม รู้สึกว่าจะเคี่ยงแล้ว ขออนุญาต โอ้ย ไหว้เทพเจ้ามังกรนะครับนี่ น่าจะเป็นของที่ดีครับของไหว้เจ้านี่ น่าสิแบบมันมาอุ่นร้อนๆมันอาจจะเป็นเละๆจักหน่อยครับผม บ่เป็นก้อนปานใด ลองก่อนเลย หิว มันหอมยั่วใจครับผม แซ่บมาก มีพริกไทยด้วย ข้าวเหนียว อาจจะเป็นไข่เค็มไข่แดง บ่ถนัดปานใดครับ ถามส่วนประกอบแล้วน่าจะเป็นถั่วดินครับเนี่ยหมักถั่วดิน กุ้งแห้งครับ กุ้งแห้ง แซ่บมากเลย เบิ่งใกล้ๆใครอยากกินนี่สั่งพวก ออนไลน์เลยครับผม Shopee Lazada ประมาณ40-50 บาทก็มี ใส่หวานใส่เค็มเลือกเอา อันนี้จะเป็นแปะก๊วยครับผมนี่ อยู่เหลืองๆเหลืองๆนะครับ อ๋อกุ้งแห้งไหม มันขนบ่ ข้าวเหนียวครับ ไม่ใช่โป้บ่ครับผัดใส่กัน แล้วก็เทียมเจียวบ่ อันนี้บ่รู้ว่าหยังเด้อนี่ครับผม เป็นคือมันนี่ล่ะ อันนี้เป็นเปลือก แต่มันลงตัวแซ่บมากเลยครับผมบอกเลย แซ่บมาก จับขาดเดือนนึงครับผมเดี๋ยวชิมให้เบิร์ดห่อเดี๋ยวมันชิมห่อสองเดี๋ยวสิ ไปเก็บบักพริกมากินกับ ตั้งที่เขาสไตล์ของ Luk Esan เดี๋ยวบางมื้อวานมีอย่างแน่ครับผมอันนี้จะเป็นหมูสามชั้นนะครับนี่ หมูสามชั้นแบบหมัก หมูแซ่บมากเลย ข้าวเหนียวนี่ ใส่ปูผัดใส่กันแล้วก็พริกไทยไปครับหอมๆ หอมๆ ถั่วดิน ที่เด็ดเห็ดหอมก็มีครับผมของไหว้เจ้า บางคนไหว้แล้วก็ไป สักลายเป็นเทพเจ้ามังกรด้วยครับพี่ครับผม เนี่ยหาแบบนั้น อธิบายเทศกาล ตรุษจีน เทศกาลไหว้พระจันทร์นี่ครับผม แล้วมันแซ่บมากเลย สมัยก่อนผมว่ามันสงครามหรอกเขาเจ้าห่อข้าวไปกินทำงานจังซี่ ได้มาห่อหนึ่งจังซี่ก็ดีใจแล้วประมาณนั้นความคิดผมครับแต่บ่แม่นเป็น ขนมไหว้เจ้าไหว้เทพเจ้ามาก่อน เอาแล้วเปลี่ยนคำมันสุดยอดเข้ากันทุกอย่าง น่าจะเป็นเผือก น่าจะเป็นของหวานนะครับเนี่ย เผือกอีดี หวานในของข้าว อร่อยมาก เผือกก็ยังมี เข้าป่าแบบบรรยากาศดีๆ ปิกนิกแบบหกๆที่คนว่าเป็นหนังเอาออกลงไว้ให้มันสมบูรณ์แบบมันงามครับผม เอาไปตัดอย่าไปหักมันจะตัวมัน มันอะไรเบิดดูมียังไงกุนเชียงครับผม กุนเชียง แล้วผมมักแบบการให้มันเข้ากันทุกอย่างสุดยอดเลย สามชั้น หมูสามชั้นแซ่บมากเลย ห่อเดียวก็อิ่มผมบอก <laughs> ดังเยอะมาก เราไปฝากหลานๆ เมื่อคืนนี้พ่อกับแม่ชิมแล้วก๋วยเตี๋ยว พ่อแม่มากมากเลย แซ่บมากเห็ดหอมหมูสามชั้นกุนเชียงเข้ากัน ครับไข่เค็มเป็นไข่แดง กุ้งแห้ง เราขออนุญาตเก็บพริกครับมึง ครับเป็นสีอาหารจีนเขาก็ต้องขาดพริกไม่ได้ผมโหดกมากเลยพริกต้นนี้จนงากอง นะ ตอนก็แห้งเหี่ยวงามันก็หักไปแน่แล้วครับผม ร่อยหลอลงนิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวหา เมนู ก๋วยเตี๋ยวมาจัดแบบพริกกี้แบบสะใจให้เบิ่งครับผมโอ้โห แต่ตอนนี้เขาเก็บอินกับบ๊ะจ่างก่อน อ่อนๆครับอร่อย ดกมากเลยต้องหาแนวมาค้ำไว้นะครับนี่ เผ็ดสะได มาแล้วครับผมแทน พริกมาแล้ว เก็บมาสดๆเลย เดี๋ยวรู้เลยนะครับที่นี่ ต้องเผ็ดๆครับผมขาดความเผ็ดเฉยๆ นะห่อที่สองครับ แซ่บมากครับบาจาง ต้องฮ้อนๆ เด็ดเด็ด แกะเบิ้งห่อสองครับ โอ้โห กุนเชียงออกมาก่อนเลย ข้าวเหนียวนะครับเนาะสุดยอดเลย ใบไผ่พันธุ์อย่างนี้ แต่มันคือติดกันขนาดน้ำมันบักหลายเลยเด้เขาจะทาน้ำมันพร้อมผมว่า อาจจะผัดน้ำมันข้าวเหนียวผัดน้ำมัน ไม่แกะบ่เป็นบ่แกะเอาเทียละใบแบบนี้บ่ ครับ การห่อก็ซับซ้อนอยู่เด้นี่ฝีมืออยู่เด้นี่ อยากให้มันเป็นก้อนกัดกุ๊บเทียนึงไปเลยสิสุดยอด มาครับเป็นก้อนแล้วเห็นกุ้งแห้งเห็นเห็ดหอม มาจางกับพริกแบบสะใจ กัดก่อนเลยครับผม หมูอย่างเลย อันลืมผมเครื่องดื่มมาน้ำเลยกิน เข้ากันครับผมได้มาก ได้เลยแหละ เดี๋ยวลอง ไข่แดง นะครับผม เตรียมพริก รอบนี้สีหัวลงก่อนก็แปลกพริกครับผมนี่ดูสีเลยเนาะ สีส้มก็มี เขียวยังมีหมดเลย เฮ้ย กัดก่อนเลย ไข่เค็มมันๆ ขอโทษทีผมยาวลุงลังหนวดลุงลังมาครับผมแล้วไปตัดนะครับผมก่อนปีใหม่ แต่มันลุงลังเราอยากให้มันลุงลังสุดๆครับเก็บผ้าไว้เถอะเบิ่งแบบว่ายังมันเน่า มันเป็นจังได แซ่บมาก อย่างน้อยนี่ นี่ครับหมากนี่บ่เคยเห็น โอ้โหอย่างหมากนี่ แกะแกะแบบบ่จักครับผมเผือก ก็มีพี่ ข้างในเป็นนิ่มๆเผือกครับผม เผือกนี่น่าสิกวนมาเรียบร้อยปรุงรสนิดหน่อยแล้วผมว่า มา เลยเดี๋ยวลองเบิ่งครับ แล้วรอบสิกัดหมูสามชั้นให้ถือกับกุ้งแห้งหลายๆ ครับ ตัวดินเฮียแล้วบัดนี้ ครับหมูสามชั้น ได้ ใครอยากชิม มาครับผมอาหารอีสาน เยอะแยะเลย แต่กินเป็นกุ้งแห้งจะ หวานหวานบ่เข้าเลย แถมกันเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเบิ่งผมเฮ็ดเมนูพิเศษให้เบิ่งครับผม จะไปดัดแปลงเฮ็ดเป็นเมนูแต่รอชมครับ แล้วตอนนี้แซ่บมากเลยถึงกับพริกสดๆ อุ่นมาร้อนๆก่อน เข้ากันครับผม แล้วสองห่ออิ่มไปครับผม แล้วข้าวเหนียวเกลือแซ่บ ผัดเลยหอมแซ่บมากเลย
ถึงบ้านเฮ้ยเดี๋ยวก็ชอบอยู่สิบ่ นอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนลงนอนลง ขอดีๆ ต้องแบบนั้นเอาไปเท่านี้นะ ไปเลย เดี๋ยวชอบนะให้ตึงยิ่งชอบไปให้ตึงชิมให้ดูปะให้ตึงแกะให้เตียวหน่อยนะครับนะไป เร็ว ให้ตึงชิมมากันปะ ถึงอ้วนทึ่งนี่ฮะแกะให้เตียวชิมหน่อย มาเร็วลงมา โอ้ย ทับสันอยู่ อ๋อผมแกะเร็ว ข้าวอะไรพี่เตียวกินด้วยหน่อย เร็วเร็วเร็วไปชิมไปชิม ชิมท่านผู้ชมดูหน่อยเตียวชอบไหม
บ่กินจ้อย
เอาเป็นหมูมันมีหมูข้างใน
บ่กินจ่อย
อันนี้อุ่นมากร้อนๆแล้วเด้ออันนี้
บ่ ใช่ หมู
เดี๋ยวกำลังลุ้นอยู่นะ
เป็นยังไง
หมูก็เป็นหมูสามชั้นทั่ว
เป็นยังไงวะ
ผมชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่สนแล้ว
บ่แม่นอันคือเปียเลย
อุ่น
นี่บ่
เที่ยงตัวนั้นมันหวาน
แจ้งลูกเนาะ
เห็นไหม
บ่
ครับหยัดเลย อร่อยไหมล่ะคราวนี้ ติดใจเลยแหละ สูตรอาหารอันเยอะๆเลยสิ ปลาหมึกแห้งยิ่งชอบ เอาข้าวเหนียวหน่อยไม่สน